พอสมควรแก่เวลาค่อยๆลืมตาขึ้น กล่าวตาม อิมัง ภาวนากัมมัง ปัจจุทรามิ อิมัง ภาวนากัมมัง ปัจจุทรามิ อิมัง ภาวนากัมมัง ปัจจุทรามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีสุขรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชาราพุทธา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปาติกา จงมารับกุศลผลบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
เอาเลิกกลับบ้านได้แล้ว <laughs> พอดีอรหังไหว้พระเสร็จแล้วลาละ <coughs> อ้าว ภาษาจีนละละคำเจ้าอัน แปลว่าอะไรอ่ะ แล้วเราเขาตอบอะไรนี่เห่ามา ว่าตามละ <laughs> เจ้าอันสวัสดีตอนเช้าไหมเจ้าอัน บางทีเขาจะสั้นๆก็เจ้าซิฟู่เจ้าอาจารย์เจ้า นี่เห่านี่เห่ามาสบายดีไหมใช่ไหมคนจีนกันเจอหน้ากันก็สบายดีไหมนี่เห่ามา ใช่ไหม แล้วก็คนไทยเจอกันนะ ไปไหนมาฝรั่งเจอเจอกัน ฮะ How are you นะเอ๊ะไม่ใช่คนจีนเจอกันคืออะไรนะ กินอิ่มหรือยังเหรอ หรือว่าอะไรจำไม่ได้แล้วที่จริงแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยไม่เหมือนกันนะอืมคนฝรั่งนี่เขาจะเน้นสุขภาพ How are you เนี่ยเจอถามสบายดีไหมคนไทยนี่ไปไหนคนไทยนี่ไปไหนมา ชอบเที่ยว อืมอืม โอเคเมื่อวาน เรียนไปแล้วเมื่อเช้านี่เมื่อคืนหลับสบายดีไหมเนี่ยใครหลับดีบ้างยกมือสิ โอ้หลับไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปหลับต่อ <laughs> แต่มาก็ช่วยไม่ได้นะแต่มาไปแอบแอบส่องดูหน้าห้องพระโล่งหมดเลยไม่มีใครนอนเลยโอ้แสดงว่ารอบหน้าแต่มาไม่ต้องไปปูแล้วแต่มาอุตส่าห์จ้างคนมาปูตั้งห้าร้อยบาทนะ มีลูกศิษย์เก่าเนี่ยเห็นเขามานั่งปูคนเดียวก็ก็ก็ทั้งบ้านไม้บ้านลังอะไรเห็นเอาผ้ามาตากมาเลยแต่มาให้ไปเลยห้าร้อยบาทผมไม่มีใครนอนโรงแรมอาตมาสักคนเลยนอนไม่กี่คน ไม่เป็นไรนะแต่ก็เตรียมไว้แต่พวกเรารู้สึกว่าพอใจนอนที่ไหนก็นอนที่นั่นแหละนะนอนที่ วี ไอ พี ห้าดาวแงนดูดาวเลยนะเมื่อคืนนี่มีเสียงกบเสียงเขียดด้วยอาตมานั่งคุยกับหลวงพ่อนี่เสียงเจียวเลย ใครมีเสียงดนตรีบำบัดเนี่ยกบมันมาร้องเพลงให้ฟังด้วยเมื่อคืนนะ เป็นไงอาหารอร่อยไม่อร่อย โอ้ บางทีถ้ารหัสเลขสามเนี่ยอุ้ยอร่อยที่ไหนแล้วโอ้กินไม่ได้เลยว่ะ เจอเมื่อวานก็จับไฉ่ผักกาดจอเช้านี้ก็จับไฉ่ผักกาดจออีก พะโล้อร่อยไม่อร่อย โหอร่อยอะไรเดี๋ยวตอนเย็นตอนวันกินอีกมื้อหนึ่ง <laughs> ว่าเลยเหลือครึ่งหม้อ ฮะ อ๋อนี่นี่อันนี้เขามีเหตุผลว่าทำเยอะไป แม่ครัวอาตมาเนี่ยไม่เคยออกงานวัดนะมีงานนี่เนี่ยกะไม่ถูกนะบางทีก็กลางวันก็เอ้ยกลัวไม่พอกลัวเรากินน้อยนะเสียพลังยังยังงานเยอะแล้วก็ต้มเป็นหม้อหม้อใหญ่เลยอาตมาเบรกไม่ทันนะจับไฉ่ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้สามวันแล้วเอ้ยยังกินจับไฉ่อยู่นะเออต้มต้มแต่จับไฉ่แล้วฝีมือเห็นว่าใครมาจากสารคามบ้างยกมือสิ คนไหนโอ้โน่นน่ะนี่แหละฮะต้มจับไฉ่อร่อยจนแบบว่าอะไรนะ อะไรนะอะไรนะเอ่อมาจากสารคามเป็นลมมันนวดท้องกันนวดอะไรกันอันนี้อ่ะ <coughs> โอเคพะโล้ เดี๋ยวนะก่อนที่เราจะเข้าเรียนเนี่ยเราต้องขอบคุณกันเนี่ยนะคนทำต้มจับไฉ่อร่อยมากๆแกงพะโล้ทั้งแม่ครัวก็ช่วยกันใครทีมอะไรนะ สีแดงบ้างยกมือสิ โอ้โหที่ยกข้าวยกน้ำมาให้เรากินขอบคุณด้วย โอเคเดี๋ยวบางทีพวกเราไม่รู้จักอีกคนหนึ่งนะก็สำคัญในงานนี้เหมือนกันนะอาตมาประหยัดไปเยอะมากเลยนะอาหารการกินเนี่ย ไปไปทั้งช่วยจ่ายแมคโครแมคโครนี่อาตมาว่าห้ามจ่ายเพราะว่าถ้าจ่ายแล้วกระเป๋าฉีกแน่แต่ว่าเราแบ่งกันอาตมาแมคโครอาตมาจ่ายแล้วก็ที่อะไรนะ ตลาด ตลาดผักเนี่ยแล้วก็จ่ายเขา ร่วมทำบุญมาแล้วก็มีครูอ้อมครูบอยจากอเมริกาเนี่ย มาช่วยด้วยโอนตังมาจะไปติดต่อให้ลูกศิษย์ทางอเมริกาบอกว่าตอนนี้อาจจะมาสอนฟรี ช่วยอุดหนุนเป็นเจ้าภาพลงทานหน่อย เดี๋ยวเขาเชิญครูเบนนะครูเบน น้องเบนน้องเบนแล้วว่าครูเบนน้องเบนเบนเบนนะออกมาหน่อยยืนเนี่ยนี่เนี่ยนี่อันนี้เห็นไหมอันนี้ โอ้โหวันนี้แต่งตัวแจ๊บเลยนะจ๊าบเลยนะเนี่ย สวยด้วยนะนั่งลงได้ สีแห่งปัญญาเนี่ย อันนี้ก็เนี่ยผักที่เรากินทุกวันเนี่ยขอบคุณเจ้าภาพและขอบคุณพวกเราและขอบคุณเยอะเลยบางทีที่โอนตังมานะยังไม่ได้จ่ายผักเลยนะยังไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เป็นค่าถวายพุทธพระพระพระอะไรนะพระคุณเจ้าใส่ซองมาสวดมนต์หรือค่าประลำพิธีสืบชะตาอะไรเนี่ยเดี๋ยวได้ใช้อยู่แล้วนะปัจจัย ไม่ต้องห่วงแต่ส่วนที่เหลือมาเดี๋ยวก็เอาให้แม่อุ้ยเป็นค่าหยุกยาอะไรไปนะแม่อุ้ยก็ว่าวันนั้นอาตมามอบให้ท่านห้าพันบาทท่านบอกตุ๊ตุ๊วันนั้นเอาเงินให้ห้าพันเนี่ยเดี๋ยวเอาไปถวายเลยนะ พระพรุ่งนี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะแต่มาไม่ค่อยใช้ตังค์แกเท่าไหร่ตังค์ให้แกไปปั๊บแกจะมาคืนแต่มาแกโยมแม่นี่ไม่ค่อยเอาตังค์แต่มานะ บางทีปลูกผักปลูกอะไรมันแกไม่อยากจะไปซื้อผักแกก็ควักตังค์แกเองนะอ่า โอเคนะกินอร่อยนอนก็อิ่มท้องก็ป่องนะ ก็ไม่เป็นไรนะโอเคก็ถือว่าใช้ได้เมื่อวานแขกไอ้คนที่ อุบัติเหตุมีสองรายไหมเมื่อวานนี่ ไปไหนตื่นขึ้นหรือเปล่า ตื่นมาไหมเนี่ยอ๋อนั่นน่ะตื่นมาแล้วเห็นนั่งหนึ่งคนไอ้คนหนึ่งหายไปไหน ยังไม่มามาไม่ถึง ยังไงถ้าเราอยู่ในกลุ่มแล้วก็ทักทายไปดูด้วยนะบางทีภาษิตมันมีอยู่ว่าอะไรนะสิบเท้ายังรู้พลาด อะไรนะ นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะไม่ต้องกลัวความผิดพลาดนะทุกคนมีความผิดพลาดได้จับคู่กันเนี่ยบางทีมันก็มีอาการอะไรนะแรงบ้างเบาบ้างหนักบ้างบางครั้งมันก็ต้องให้อภัยกัน บางครั้งพี่เลี้ยงไม่ได้เจออาตมาแล้วนะอย่างกับคุณพิมพจีนี่สิบปีอ่ะ มาจ่ายคอร์สรุ่นสามเสร็จแล้วโอ้โหกลับไปอาจจะมาถ่ายวิทยายุทธให้ทั้งหมดเลยตุ้ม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 รับไปเต็มเลยหายแซบไปสิบปีเพิ่งกลับมานี่แหละนะตอนนี้มาทบทวนอาตมาสิบปีเมื่อก่อนกับสิบปีเดี๋ยวนี้หุ่นไม่เหมือนกันละ สิบปีเมื่อก่อนนี่ผอมความรู้ก็ยังมีแค่นิดเดียวเดี๋ยวนี้ไปยุโรปไปอเมริกามาโอ้โห อะไรนะ ความรู้มันเปลี่ยนไปละท่าทางบางทีการวางไม้วางมือแล้วก็เปลี่ยนไป บางทีเวลาเรียนเนี่ย พี่เลี้ยงข้างบนก็อัปเดตไปทุกๆวันบางทีพี่เลี้ยงเก่าๆเนี่ยอาตมาก็บางทีนะเป็นศิษย์รุ่นพี่นะเราก็ไม่ให้ขึ้นมาเดี๋ยวก็เอ๊ะมาแล้วทำไมไม่เอาให้เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าไม่มาละเราก็กลัวเขาน้อยใจนะเราก็ต้องให้ศิษย์พี่ขึ้นไปก่อนบ้าง ศิษย์น้องก็ตามไปตามอายุวุโส นี่แหละบางทีเอ้าศิษย์ใหม่นี่ก็ทำถูกอยู่แต่ไม่ชำนาญนะแต่ก็คือว่าเก้อเก้อกังๆบ้างตื่นเต้นบ้างนะก็เป็นธรรมดานะบางคนก็เอาจะเอาดูบนเวทีหรือว่าดูข้างล่างดิเอาพี่เลี้ยงข้างล่างก็ ไม่รู้จะเอาดูใครฟังใครนะก็ไม่เป็นไรที่จริงก็ ก็ เบาๆกันหน่อยนะไม่เป็นไรนะก็ให้ ดูข้างบนเป็นหลักนะดูข้างบนเป็นหลักบางทีพี่เลี้ยงก็ลืมบ้างแล้วก็สะกิดกันบ้างไม่เป็นไร บางทีอยู่กันคนเยอะเนี่ยนะมากันคนละพ่อละแม่นี่มาคนละจังหวัดมาคนละประเทศเนี่ยพูดกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะบางทีก็ต้องอภัยให้กันนะถ้าอยู่ด้วยกันมีอะไรกระทบกระแทกกันเนี่ยนะเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบสงบนะบางทีเนี่ยอาตมาชอบอีกอันหนึ่งคือว่าครอบครัวใหญ่นะ อ่า Big Family เนี่ยที่ จีนเนี่ยก็มีเขาจะอ่าเขาจะมีเวลาตื่นเช้ามาเก้าโมงถึง หกโมงถึงเก้าโมงทำงาน หกโมงถึงบ่ายสามก็เวลาส่วนตัวจะทำอะไรก็สบายแล้วก็สามโมงถึง หกโมงเย็นก็ทำงานทำการช่วยกันแผนกกันแบ่งกันปลูกผักเนี่ยตอนนี้อยู่ที่วัดท่าตอน แล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่นะอยู่กันเป็นพี่น้องใครอายุแก่ก็เป็นพี่ใครอายุน้อยก็เป็นน้องแต่มาเห็นบรรยากาศอย่างนั้นนะอยากจะมาใช้ที่นี่เหมือนกันนะแต่แต่มันมีข้อหนึ่งที่ว่าอะไรนะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีเป็นเจ้าของสมมติว่า อันนี้เป็น ภรรยา อันนี้เป็นสามีไม่มีสามีไม่มีภรรยาไปกันได้หมดเลย โอ้มีอย่างนี้ด้วยแต่หมายว่างงเลยผู้หญิงนี่จะเสียเปรียบหน่อยอะไม่รู้ลูกออกมาก็ช่วยกันเลี้ยงเนี่ยเป็นนะมีเนี่ยอยู่ที่วัดท่าตอนไม่ใช่อยู่ที่หลวงพ่อท่านให้อยู่มีอยู่ที่ดอยสะเก็ดกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เขาแยกไปวัดท่าตอนแล้วเมืองจีนนี่รับไม่ได้เขากลุ่มนี้ก็ขยับขยายออกมา เป็นว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะ ก็มารู้สึกก่อตั้งมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยสร้างบ้านดินนี่ก็มาช่วยสร้างเหมือนกันคนจีน โอเคเรื่องนอกเรื่องไปนานละอ่ะเรากลับมานี่ใหม่ <coughs> โอเคเข้าเรื่องเข้าราวแล้วนะที่จริงเมื่อวานคุยความเป็นไปเป็นมาแล้วจนถึงมาได้มาอบรมมาสอนมาเปิดคอร์สอันนี้ที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีอันหนึ่งคือว่าเห็นเดินมาแล้วก็โอเคแล้วดีใจแล้วเมื่อกี้เอ่ยชื่อถึงมาพอดีนี่ไม่ตายนี่แสดงว่ารอดแล้ว <laughs> อ๋อยกมือไหว้ได้แล้วโอเคเข้ามามาสาย อืม อ่าอะไรนะ อ่าอะไรนะมันต้องมีแรงเลยจะทำอะไรต้องมีแรงบันดาลใจใช่ไหมหรือว่าต้องมีจุดเป้าหมาย เหมือนกันอาตมา ที่จริงอาตมาอยากจะออกมาถ่ายทอดมาสอนเนี่ยอาตมาตั้งใจไว้ประโนนประมาณอายุเท่าไหร่ เจ็ดสิบก่อนหกสิบเจ็ดสิบนั่น ค่อยออกมาถ่ายทอดมาสอนวิชาเพราะว่าแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ยออกมาหกเจ็ดสิบเนี่ยมีคนอันนี้มากเลยอาตมาตั้งใจอย่างนั้นแต่ตอนหลังเนี่ยพอดีมาเจอรหัสชีวิตก่อนนะเลยก็ต้องออกมาก่อนเพราะรู้แล้วว่าต่อไปยังไงเราต้องเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผู้ ถ่ายทอดเป็นผู้อะไรปุ๊บไม่ออกมาไม่ได้อาจารย์ตัวอาจารย์รหัสชีวิตเนี่ยผลักดันให้อาตมา ให้มาสอนให้ญาติให้พี่ให้น้องให้ตัวเองให้โรงเรียนของที่เราจุดที่เรากำเนิดเราจุดที่ให้ชีวิตเรา ให้ไปอันนี้ก่อนอาตมาก็เลยมาเริ่มต้นเอาให้ญาติพี่น้องเสร็จแล้วก็มาให้โรงเรียนพุทธเกษตรแล้วก็มาให้ชุมชนชาวอโศกที่มีความผูกพันกันแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆธรรมกายแล้วก็อะไรไปเรื่อยอโศกก็มีญาติลูกศิษย์อาตมาธรรมกายก็มีลูกศิษย์อาตมาเนี่ยก่อนวันที่ห้าว่าวันที่หกที่ผ่านมาก็ไปออกหน่วยที่ วัดธุดงคสถานของสาขาธรรมกายที่ สันทรายก็ไปโอ้สถานที่ใหญ่มากเลย อาตมาความฝันอยากได้มันศาลาโล่งหมดเลยเป็นไร่สองไร่เนี่ยอยากจะได้งั้นเลยนะแต่บารมีเรายังไม่ถึงนะ เดี๋ยวรอบารมีสักนั่นนะเจ็ดสิบตอนนั้นนะเรามาเห็นอาตมาศาลานี่ไม่แบบนี้แล้วนะอายุเจ็ดสิบนะน่าจะโอ้โหหลังเบิ่มเลยนะ โอเคก็มีแรงบันดาลใจคืออะไรวะ ย้อนไปปีสองพันเจ็ด สองศูนย์ศูนย์เจ็ด อาตมาจะเล่านิทานสักหน่อยหนึ่ง สองพันเจ็ด โยมพ่อ อาตมาเนี่ยตอนนั้นอายุเจ็ดสิบพอดี ปกติท่านไม่เจ็บไม่ป่วยถ้าตอนนี้ถ้าอยู่ก็น่าจะแปดสิบกว่าละ ไม่เจ็บไม่ป่วย อยู่ๆมานะที่จำความได้ป่วยครั้งสุดท้ายตอนนั้นก็โน่นอ่ะตกต้นไม้
ใต้ลิ้นค่ะ มันจะมีตัวนวดเล็กๆผสมเสลดการบูร
กระดูกซี่โครงหัก ไปเก็บเห็ดแล้วเสร็จแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเลือดออกข้างในอะไรปุ๊บ
หนึ่งก้อน แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่า คือ
หายมาจนอาตมาบวชไม่เคยเจ็บป่วย
คือนิมิตหมายความว่า คือน้องเบน
ปีสองพันเจ็ดเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรป
ที่ไขมัน น้องเบนอยู่ที่
ีนั้นก็เลยเกินเกินกับลูกศิษย์อะไรที่
ที่ปวดแต่หมอบอกว่า ไม่มี
ชาวอโศกที่ไปศึกษา
ยังไม่ถึงเวลากำลัง
แพทย์ทางเลือก
แล้ว
ไต้หวันอาตมาก็ว่าปีสองพันหกอาตมาว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาลให้ใหญ่ที่สุด
ไม่ตัวเองผู้ป่วยนะแต่อันนี้คือว่าร่างกายของเรา
ทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แค่คิดแค่นั้นนะ
แล้วก็มีจิตใจ
พออยากจะสร้างโรงพยาบาลปุ๊บปีสองพันเจ็ดโยมพ่อ
ตอนเนี้ย เปรียบเป็น เลข เซก็เอช
ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจเส้นเลือดตีบสามเส้น
ใช่ไหมคะ ซึ่งจากเซออกนี่ดวงจิตของ
ไปตลาดนัดปุ๊บ
แต่เราหนังเราหลังตัว
โอ้โหหัวใจมันแบบว่า
แต่เชื่อไหมว่าหนูจะทำได้
ไม่รอดแล้วจะไม่รอดแล้วแกรู้แล้ว
ฮะ
แม่แม่ขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้านแม่ว่าอ้าวตานี่สะผักอะไรยังไม่ได้ซื้อจะกลับบ้านเลยไม่กลับก็เดินไปตรงนั้นแหละจะกลับเองละแม่ก็รีบขึ้นรถมาพอกลับมาปุ๊บนอนหงายปึ้ง
ไม่เป็นไร มันต้อง ยอมรับเราต้องมีสู้ ไม่งั้นคนไม่รักแล้ว น้องถ้าความคิดคนมีสติไม่คือ จะ
เดี๋ยวแม่ละมานี่ไม่ได้เป็นหมอนะ
มันมันไม่มีใครอยากอยู่ช่วงตัวเอง
หมอตำแยก็ไม่น่าจะไม่ได้เป็นไม่รู้เป็นหมอเลย
แล้วเราก็ต้องคุยใช่ไหมทีเนี้ย
แกสังเกตอาการโยมพ่อแบบว่าอันเนี้ยคือว่า
เนาะ เยซูลงมาใช่ไหมคะ
จะตายแน่ถ้าแม่โรงพยาบาล เหงื่อที่ท่วมตัวออกมาหมดเลย นี่ธาตุจะแตกละขัน
ใช่อาจารย์ยังมีหนูส่งที่อยู่
ธาตุน้ำธาตุอะไรจะแตกเลยรีบโทรหา
แต่ว่าหนูหนูผสมไปสอง
พี่สาวจะโทรหนึ่งหกหกเก้าก็ไม่ทันไม่ทันไม่รู้
รู้ แต่ว่าตัวนี้ก็คือหนู
โทรหาพี่สาวพี่สาวรีบมารับไปส่งโรงพยาบาล
ภาย ภายนอกอะ
ฉุกเฉินห้องเข้าห้องฉุกเฉินพอเข้าฉุกเฉินปุ๊บหมอจะต้องถามอะไรก่อน
เพราะว่า จะ
มีประกันไหมอ่า
ตัวนี้ก็จะเป็น
มีประกันไหมอ่ามีตังค์ไหมมีอะไรไหมอ๋อโอ้อันนี้เขาเช็คแล้วเป็นเส้นเลือดในหัวใจตีบ
จิตใจ จิตใจเป็นดวง พลังงานของ
ต้องฉีดยาละลายเลือดเข็มละหมื่นห้า
ปกติแล้ว ก็จะเกาเลิกนะคะ
โอ้โหพี่สาวนี่
อันนี้คือ
อะอะพูดไม่ออกเลยรีบโทรหาอาตมาอยู่ไต้หวัน
ค่ะ ไม่ไม่ได้ใช้ตอน
ตู้ตู้ตอนนี้โยมพ่ออยู่ ไอ ซียู
ใหญ่กว่าดวงดวงอาทิตย์ประมาณสาม
หมอจะฉีดยาเข็มละหมื่นห้าหมอว่าถ้าฉีดเนี่ยก็รอดไม่ฉีดก็อาจจะไม่รอดละโอ้โห
เวลาห้าวัน
หัวใจลูกนี่สลายเหมือนกันนะบอกว่า
รักเข้มข้นค่ะเปิดค่ะ
ต้องยังไงก็หมื่นห้าเนี่ยเราก็ต้องยอมจ่ายแหละบอกว่าฉีดเลยไม่เป็นไรอาตมาบอกให้โยมพี่สาวว่า
แม่ต้อง ตัว เนี่ยหายตัวแล้ว ใช่ไหม
ฉีดเลยยังไงก็ช่วยชีวิตพ่อไว้อ่าแล้วก็เอาฉีดอ่ะพี่สาวก็ฉีด
ไม่เป็นไร
ฉีดปุ๊บคืนสองคืนโทรมาสับมาฟังเสียงโยมพ่อนี่เสียงมันแผ่วแผ่วแผ่ว
นะยัง ไม่เป็นไร
จะรอดไม่รอดเนี่ยเอาไงดีกำลังเรียนรหัสชีวิตพอดีตอนนั้นเอาตัวเลขวันเดือนปีเกิด
ปกติแล้วใน
ของโยมพ่อไปให้อาจารย์ดูว่า
หนู ตัวลอยขึ้นมาแต่ว่าหนูอยู่ขอบ
เราหลวงพ่อจะรอดไม่รอดงานนี้
คือ แค่นี้
มาดูปุ๊บตกเจ้ากรรมนายเวร
แต่ก็นิ่งมาเพราะว่าพี่จะรู้จักอะไรที่ถูกสื่อสารมาก็น่าจะรู้อยู่
วิบากกรรมมันล้มเรา มามามายุมาเลยนะทีนี้อาจารย์บอกว่าคุณเป็นลูกชายเนี่ยยังไงให้กลับไปอยู่ใกล้ๆดูแลคุณพ่อ
อะไรที่
ก่อนที่ท่านจะเป็นอะไรเราไม่คาดคิดเหมือนกันท่านบอกให้ปุ๊บ
อะไรที่อากาศเป็นธาตุอะไร
อาตมาตัดสินใจซื้อตั๋วบินกลับมา
ค่ะอากาศเป็นธาตุอะไร
น้องชายอาตมาคุณนงหมอนงนี่อยู่โน่นอยู่สิงคโปร์ก็บอกให้บินกลับมาหมดทางฝางอาตมาบินกลับมา
เวลาที่น้องทำท่าที่ที่บวก อากาศเลื่อนเข้าไป
มารวมตัวกัน
นั่นแหละอากาศมันเป็นธาตุ
พอมาถึงสามวันปุ๊บ
ที่ไหนมีธาตุอากาศ
เข้าไป โยมพ่อก็ย้ายมาห้องฟักฟื้น อ่าก็มันจะมีกระดาษใบหนึ่งตามมาละเห็นพระเห็นรูปเห็นคนมาละตามมา
งานนี้แหละ คือ คือที่หนูเตรียมขึ้นมา คือมันยังไม่ครบ
มาเช็คบิลไอ
อย่างพี่อ่ะเอาไปตัดต่อ
ซี ยูทั้งหมดสามหมื่นห้า
มันจะมี
โอ้โห แต่มาก็เกาหัวเลย
เอ็นไก่ดำ
นอน ไอ ซี ยู นี่แพงน่าดูเพิ่งรู้นี่นะ ตั้งแต่ สามหมื่นห้าเลย
ไก่ดำเรียกว่าเอ็นไก่ดำ
ก็ ผมว่าเอ้าคนไข้ก็ยังหยอดน้ำเกลือติ๊กติ๊กติ๊กยังลุกไปไหนไม่ได้เนี่ยยังอยู่ อ่ากลัวคนไข้ไม่มีตังค์จ่าย
เอ็นไก่ดำค่ะ
ตอนนั้นอาตมาก็เริ่ม เริ่มมีกระตังแล้วนะ ในใจนี่มันปี๊ดน่าดูเลย
เป็นตัวกรอบ
โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้อันเนี้ยเขาว่าเกลียดอะไรต้องมาเป็นอันนั้นนะ
อันนี้อ่ะเป็นจุดหนูต้องไปดู
ใครเชื่อไม่เชื่อ เอออาตมาเกลียดหมอที่สุดเลยแต่อาตมามาทำหน้าที่เป็นอาจารย์หมออีกเนี่ย
เอาไปปรุง ตัวเครื่อง
เออ ก็เพราะนี่แหละ
ใส่
เหตุปัญเหตุนั้นแหละที่คิดว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาลเจ็ดสิบเจ็ด
ตัวที่ เอาไปตัดต่อให้มันครบก็หนูบอกให้
แล้วโยมพ่อป่วย ไปปุ๊บเลยก็เอ๊ะไอเราความรู้เนี่ย
เข้าใจไหมคะ เริ่มเห็นไหม
ไปเรียนไต้หวันมาไม่ได้เอามาใช้เอามาเอามาแบ่งปันเอามาถ่ายทอด
อันนี้หนูไม่รู้หนูไม่เคยปรุง แต่ว่ามันเสียง
สุดท้ายเนี่ย
เสียงมันอยู่ในหัว
พ่อเราป่วยปุ๊บเนี่ย เลยมีแรงกระตุ้นเนี่ย ไปหาหมอโดนหมอ
มันมา
ขูดราคาหรือว่าเก็บตังค์แพงๆรอบนั้นหมดไปประมาณเจ็ดแปดหมื่นเหมือนกัน
หนูไม่รู้หนูยังไม่รู้ตอนนี้หนูก็ดูโทรศัพท์อยู่
อ่า อยู่ไปเจ็ดวันเจ็ดคืน
ตอนนี้ดูฐานะหนูต้องเป็นลูกศิษย์เข้าใจไหม
อาตมาเลยว่า
แต่ว่ามันมี
ต่อไปเนี่ย ถ้าวิชาความรู้เนี่ย
เสียงอยู่ในหัว
เราไม่มาถ่ายทอดเนี่ยแล้วอีกหลายคนนะ
เราต้องใส่
ที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องเสียตังค์เยอะเนี่ยอาตมาเลยตั้งใจอยากจะเนี่ย
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไร
สร้างที่ปีสองพันหกอยากสร้างโรงพยาบาลให้อยู่ทั่วทุกจังหวัดประเทศไทย
ใช่ค่ะหนูหนู มากแต่ว่า อันนี้เสียงในหัว หนูมาเชียงใหม่เนี่ยคือหนูมา
อยู่ทั่วอำเภอหรือได้เป็นไปได้ทั่วตำบลเลยทุกตำบลทุกหมู่บ้านก็เป็นได้
สมุนไพร ไม่ใช่ มันอยู่ที่นี่
คือว่าโรงพยาบาลอาตมานี่ จะสร้างแบบไหน ศิริราช หรือว่าสวนดอก หรือว่าแมคเคนหรือว่าแมคเคนไม่ใช่โรงพยาบาลแมคคอมิก
ไม่เป็นไร สองฟังแค่สบาย
หรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพไม่ใช่
ใช่
อาตมาไม่มี เอ่อ ไม่ใช่ไม่มีปัญญา
ใช่ไหม
อาตมาไม่อยากไม่ชอบสร้างแบบนั้นนะ ถ้าอาตมาสร้างแบบนั้นวัตถุมันสร้างสิบล้าน
เคยเห็นใช่ไหม
อาตมาก็ต้องมาหาเงินพวกเราเนี่ยเอ่อ
นั่นแหละเห็นไหม
เคสหนึ่งล้านล้านล้านสองล้านกว่าจะสร้างได้นะ
บุญ บุญส่งมา อันนี้คือยา
มันสร้างมันต้องแพงแน่
เขียน
เพราะวัตถุมันสร้างไม่เสร็จกันทันที
คนละกลุ่มเองนะคือ
โรงพยาบาลหลวงปู่หลวงพ่อ ตูนบอดี้สแลมวิ่งจากอะไรนะเบตงขึ้นเชียงราย
คือ ทำไมคุณถึง
อ่า ช่วยโรงพยาบาลไปสิบเจ็ดโรงพยาบาล หมด อ่าได้
นี่แหละ
ได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าล้าน
เขาเป็น
ใช่ไหม
สมุนไพรที่
อ่า สร้างโรงพยาบาลมอบให้โรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลตอนนี้เราไปดูเนี่ยนะ
ให้ประโยชน์กับคนจีน ได้มี พอคนจีนผู้สูงอายุเยอะ
คนไข้ก็เตียงไม่ว่างบ้าง เต็มบ้าง นี่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยโห
รู้ไหมว่าอะไร
เหนื่อยเลยเหมือนกันอ่า
ตัวพุทธา
ก็นี่แหละมันไม่พอนะ
ที่บอก
แต่โรงพยาบาลที่อาตมาจะสร้างนี่
โรงพยาบาล
เนี่ย
บางเทศนะ
วันรอบนี้ปีนี้เนี่ย
ช่วง
เดือนนี้
มาออก
อาตมาสร้างไป แปดสิบแปดโรงอ่าพวกเรานี่เป็นโรงพยาบาลของ
นั้น ครบ มา
โยมแม่ยุนนะเนี่ย ได้เกิดขึ้นละนะในนี่
แต่สิ่งนั้น
ออกไปเนี่ยเราเป็นเนี่ย
แต่ละสิ่ง
สองท่าก็ดี สามท่าได้สักท่าเดียวก็พอ
ต้องกิน
อ่า คนไมเกรนเราก็จับคอก็แก๊กก็แก๊ก อ่า ขอหายไม่ต้องไปกินยาแก้ปรุงแก้ปวดไม่ต้อง
เนี่ย หนู นี่ไม่ใช่ความรู้ของหนู
ไปหาหมอไปดึงคอดึงอะไรก็
เป็นความรู้
อ่าดีไม่ดีก็ดีขึ้นละ
เป็น เป็นอากาศธาตุที่
อ่า ปวดหลังปวดเอว อ่า เป็นหักคาเอวก็แก๊กก็แก๊กอ่าหายเกิดปัญหาขึ้นมา
ไว้สะสม ไปยังไม่ได้ยินเสียง
อ่าไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
เนี่ยตอนนี้
แล้วประหยัดทรัพยากรธรรมชาติด้วย
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเนี่ย มีเสียงในหัวคุยแล้วตอนนี้
เนี่ยอาตมาโรงพยาบาลอาตมาคือว่า
เนี่ยคือพลังงาน
หนึ่งคนก็เป็นเหมือนกับหนึ่งโรงพยาบาลนะหนึ่งบาลตั้งหนึ่งจังหวัดก็เป็นเหมือนโรงพยาบาลอาตมาได้หนึ่งจังหวัดอ่า
ที่ไว้สะสมที่ไว้สะสม มันมี มีส่วนใหญ่
อาตมาอธิษฐานจิต
เรียนจบที่ไทยหนูจะไปสอนผู้ที่
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตอนนั้นนะนะ
แล้วหนูจะเอาสิ่งเสียงในหัวเนี่ยมาเกี่ยวกับมา
เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดจังหวัดตอนนี้มีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดละ ตอนนี้โรงพยาบาลอาตมาในประเทศไทยมีทุกที่เลย
วิทยาศาสตร์ไทย
มีทั้งเปิดคลินิกมีทั้งอยู่ในโรงพยาบาลในโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลหลายๆที่ในชุมชนโรงพยาบาลนะรพสตมีหมดเลยบางที่นี่บางคนเนี่ยเป็นผอ.โรงพยาบาลนะก็เอาไปช่วยคนได้นะแต่มาอยู่ที่นี่บางทีเห็นเห็นลูกศิษย์ลูกหาเปิดบ้างอะไรบ้างอาตมาก็ภูมิใจนะว่าที่โรงพยาบาลอาตมาได้เกิดแล้วใช้เวลาสองปี ทั่วประเทศไทยเนี่ยอาตมามีประมาณห้าร้อยกว่าคน สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า หลังจากนั้นมา สองพันเก้า มีลูกศิษย์ ภิกษุณีทางอินโดนีเซียเนี่ย มาดูแล้วเอ๊ะอาตมาเอาวิชาความรู้ไต้หวันเนี่ยมาถ่ายทอดให้ ในประเทศไทยสำเร็จมากดีมากเขาก็อยากจะให้ไปถ่ายทอดให้ญาติพี่น้องเขาก็เลยบินไปที่อินโดพอไปสอนปุ๊บใช้เวลาเจ็ดวันนะ จะสอนยังไงเราพูดภาษาจีนภาษาไทย ภาษาอังกฤษเราพูดไม่เป็นภาษาอินโดก็พูดไม่เป็นก็เป็นล่ามกันพูดไปสอนไป แต่มามาคุยไปคุยมาเนี่ยพูดกันรู้เรื่องเนี่ยสอนยากกว่าพูดกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าพูดกันไม่รู้เรื่องเอ๊ะจับมือทำปุ๊บเขาพูดอะไรแล้วไม่ต้องคุยอนาโตมีอะไรมาจับมือทำเลยปุ๊บแป๊บเดียวเป็นละแต่พูดที่รู้เรื่องเนี่ยบางทีเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยคนไทยทำไมต้องสอนสามวันในต่างประเทศบางทีสอนสองวันบางที่เนี่ยเขาเรียนเรียนกันไปแล้วกับลูกศิษย์สอนแค่วันเดียวแต่มาได้พักละแล้วสอนวันเดียวได้เยอะเลยนะให้มาเป็นสิบยี่สิบล้านเอ้ยประมาณพันล้านเลยอ่ะ แต่มาตกใจเลยโอ้โหทำไมแต่มาเลยไม่อยากอยู่เมืองไทยนี่แหละ <laughs> อยู่ต่างประเทศนี่สอน สองวันวันหนึ่งได้สิบล้าน สิบล้านนี่ลืมไปวงเล็บรูปี ก็เราจะตกใจเลยแต่ว่าอาตมารวยเดี๋ยวมาปล้นอามาจี้อาตมาเสร็จนะ สิบล้านนี่รูปีนะอินโดนีเซียมันกับเงินเงินกีบเลยนะสิบล้านนี่ก็ประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรือเปล่า ถ้าพันล้านก็สามแสนอะไรเนี่ยนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ เนี่ยแล้วก็ปีสองพันเก้าได้ไปถ่ายทอดอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียอาตมาก็อธิษฐานจิตอาตมามีแค่อะไรนะพวกเรามีกี่นิ้วสิบนิ้วประนมมือขึ้นเหนือศีรษะนะอาตมาสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยนะ สาธุ ขอให้อะไรนะ ได้สร้างโรงพยาบาลทั่วเกาะอินโด รอบเกาะอินโดรอบเกาะ พอดีมาศึกษาประวัติ เขาว่าอินโดรู้ไหมมีกี่เกาะมีสองหมื่นเกาะโอ้ยตายเลย เมืองไทยนี่เจ็ดสิบหกจังหวัดมาใช้เวลาสามปีถ้า สองหมื่นเกาะนี่จะมาไปจะไปเป็นชาวเกาะแล้วไม่เป็นชาวเราแล้วนะแต่มาก็สอนไปสอนไปตั้งแต่สองพัน สองศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ไปสอนประมาณ หกเจ็ด ปีนะ เกาะอินโดนีเซียตั้งแต่สุมาตราจาการ์ตาสุราวายามากานามานาโด เตนาเตไปโน่นปาปัวกินีแต่มาไปหมดเลยนะประมาณถ้านั่งเครื่องเนี่ยเขาเรียกว่าจากตะวันออกตะวันออกถึงตะวันตกเนี่ยทางอินเดียทะเลอินเดียอันดามันเนี่ยประมาณเจ็ดชั่วโมง เราดูว่าไกลไม่ไกลนั่งเครื่องไม่ใช่นั่งรถนะพอเรานั่งรถมานี่สี่ห้าชั่วโมงนั่งเครื่องนี่เจ็ดชั่วโมงเราก็คิดนะเกือบครึ่งโลกละ
แต่ตัวยาเราต้องใช้ปริมาณเพราะว่า
ค่อนโลกละ ก็สอนนะลูกศิษย์มีเกือบทุกที่เลยก็เป็นอิสลามหมดนะเราเป็นคริสต์บางทีไปสอนทางเนี่ยปาปัวกินีไอ้คนง้อนะผมหยิกงอเนี่ย
เวลาที่ เราแช่ น้ำมัน น้ำกับน้ำมัน ต้นทุน มัน นั่นแหละคือต้นทุนของตัวยา
ดำปีเลยนะผมงอนะ
แต่สังเกตไหมถ้าเราตั้งน้ำมันอุ่น
แล้วน่ารักแต่มาจะออกไปเดินเที่ยวเนี่ยเขาไม่ให้ไปเดินเที่ยวเขาเห็นเราตัวแปลกเดี๋ยวเขาจะเอาไปเราไปกิน
ไฟแดงอุ่น แล้วทีนี้เราจะใช้ ตัว มันจะค่อยๆรั่ว
ลงเครื่องนี่โอ้โหมีสง่าราศีน่าดูเลยนะเพราะว่าลงเครื่องปุ๊บมาจอด
เวลา ไฟลุก ไฟ
ควายวัวเนี่ยยังกินหญ้าเล็มหญ้าอยู่ข้างทุ่งนะเรากลัวเครื่องบินไปชนมันน่าดูเลย
ซี หรือเปล่า เราดูที่ควัน ควันเรา นี่คืออุณหภูมิตั้งต้น
แล้วก็มีรถมาจอดรับถึงอะไรนะ
สารออกมา
เดินลงเลยไม่เคยมีจริงนะบรรยากาศบ้านนอกนี่น่าอยู่มากเลยชอบแบบที่แบบไม่มีอะไรแต่มาชอบไปแบบนั้น
เราไม่รู้ว่าที่ไฟเขียวถ้าเราใช้ร้อน แต่ แต่โอ้ยสารเคมีตอนนี้ ยังดีไม่มีความคิดไม่ได้มี
เมื่อไหร่ไม่รู้จะได้ไปแอฟริกาที่มันจนๆเนี่ยไปใส่ทอดไปสอนเนี่ยแล้วมีอีกที่หนึ่งเห็นว่าอ่านี่ที่ไนจีเรีย
ก็แหละ ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่สรรพคุณยาของแล้วแค่สองเรื่อง
ชื่ออะไรนะ วินสัน
เข้าใจความหมายไหมไม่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 ใช่น้ำไม่มีอะไรเลย
รุ่นที่สิบแปดว่ารุ่นเท่าไหร่มาเรียนเนี่ยเขาว่าอยากจะเชิญอาตมาไป
ใช่เพราะว่า
ไนจีเรียเหมือนกันไปสอนคนยากจนเพราะเขามาเรียนเนี่ยเขาอยากจะเอาวิชาความรู้ให้ไปถ่ายทอดให้คน
ตัวยาแม้กระทั่ง มันไม่มีตัวตน ใจ มีตัวตนไหม
นี่แหละอาตมา
ใจอยู่ตรงไหน
ต่อไปนี่อาจจะเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วนะจะไปแอฟริกาเนี่ยอะไรนะคุณพรจะเชิญไปเอาแจ็ตมารับอาตมาต้องไปนะเอาแจ็ตมารับไม่ไปไม่ได้นะต้องบอกให้ให้เศรษฐีเขานะนะ
ไม่ใช่ อันนี้คือตัวใจ ใจอยู่ตรงไหน ตอนนี้ใจอยู่ตรงไหน
ต้องเอาอาจารย์ฉันมาเนี่ยรับรองเนี่ยอาตมาไปแล้วบินไปแล้ว
มัน มันไม่คิดอะไรเลย
หรือว่าที่อะไรนะแคนาดาก็มีมาแล้วตอนนี้เนี่ยคุณคุณอะไรนะคุณเบนนี่สามีเป็นคนแคนาดานะไม่แน่
ใช่ ใช่
จะไปเมื่อไหร่ขออาตมาห้อยห้อยเครื่องบินไปได้สักคนหนึ่ง <coughs> โอเคก็หลังจากปี สองพันเก้า ก็ถ่ายทอดไปเอเชียเนี่ยทั่วไปแล้ว สองพันสิบหก
แล้วอยาก
สองพันสิบสี่ ก็มีเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศเข้ามาแล้วอาตมาก็ยกมืออธิษฐานสาธุ
ถ้าวันหนึ่งก็ได้
อยากจะไปสอนต่างประเทศบ้างนิวซีแลนด์นิมนต์ไปเดี๋ยวก็ยุโรปอังกฤษไป
เข้าใจความหมายไหม แล้วอาจารย์คือเราก็ใจเราอยู่ที่นี่
พอไปปุ๊บอาตมาไม่เคยอยู่แต่เอเชียมาประมาณ
อาจารย์พูดอะไรไม่รู้เรื่องเพราะว่าใจ
สี่สิบปีแล้ว อยากไปเปิดหูเปิดตาโลกกว้างทางยุโรปทางอะไรบ้าง
เข้าใจย่อใจอยู่ที่ไหน อยู่ที่ลมหายใจ
เลยก็มีโอกาสนะลูกศิษย์มาซื้อตั๋วมาสี่หมื่นอาตมาไม่ต้องซื้อมาเยอะหรอกให้อาตมาซื้อตั๋วอาตมาคนเดียว
เข้าใจไหมคะ รู้ไหมว่าจิตใจ นั่นแหละอย่าใจสูงเราไปจับจิตที่มันสูง
บินไปแค่นั้นเอ๊ะลูกศิษย์มัน ซื่อจริงๆเลย
จิตใจ
นิมนต์อาตมามานิวซีแลนด์ออกตั๋วให้
ที่ว่าที่ว่าปุ๊บเนี่ยตลอด
สี่ห้าหมื่นอาตมาบินไปไปอยู่สามเดือน
มันไม่ใช่สิ่งที่
เสร็จแล้วก็ไปถ่ายทอดที่นิวซีแลนด์อยู่
เราแค่
มีลูกศิษย์ที่โรงพยาบาลนิวซีแลนด์ประมาณ
เรารวย เราบัวบาน
สี่ห้าสิบคน
วัตถุ
ในประเทศต่างประเทศนี่เยอรมันนี่จะเยอะที่สุดเยอรมันนี่ห้าร้อยเพราะไปหลายรอบแล้วไปหลายเมืองมาก
ตัวตัวคุณตัวเรา
ลูกศิษย์อยู่ทั่วคนไทยเยอะมาก
เราก็เหมือนตัว
ก็นี่แหละบางทีอธิษฐานจิตอยู่ยุโรปปี
ไปแล้วก็เราไป
สองพันสิบหก โอ้ได้ไปอเมริกา ไปฮาวาย
ให้เกียรติท่าน
ไปอยู่ฮาวายปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกันหลวงพ่อปันขาวนิมนต์ไปเจอที่ฝรั่งเศสนิมนต์ว่า
ท่านศักดิ์สิทธิ์ ไม่ร้องเราเป็นศิษย์ใช่ไหมคะ
ขอให้ไปช่วยหลวงพ่อสร้างศูนย์สุขภาพองค์รวม
ไม่ มีนิทานกระดาษ
ที่ฮาวายเพราะว่า
เพื่อนกำลังเกษียณหน่อย
อากาศสุดยอดเลย ฮาวายนี่เป็น
ช่วยหนูหน่อยเด้อได้เด้อ
ประเทศที่อาตมาชอบมากๆเลยอาตมาก็เหตุบังเอิญพอดีทางเชียงใหม่เนี่ยเกิดปัญหา
ยังยังยังไปสั่ง ไปช่วยหน่อยเด้อ
เลยหยุดไปสองปีอาตมาก็หลบไปอยู่ทางฮาวายเลยเกือบสองปีอเมริกา
ได้ไปบอกเขา
ดันไปเจอปู่เณรคำเราอีกที่นั่น ถ้าถ้าถ้าเราคิดถึงว่าปู่เณรคำปุ๊บเนี่ยเราจะรู้จักเลยอาตมาเจอท่านอยู่ที่ฮาวายไปนั่งถอดรหัสเอ๊ะปู่ทำไมแก่นะดูมาดูวันนี้ไปเกิดหนึ่งเก้าเจ็ดสามปู่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าโอ้ยอาตมาวันนี้มันน้องกูนี่ว่ะอ่าไม่ไรเราคมมันได้มาถอดรหัสชีวิตโอ้โหแกว่า เราก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกนะแต่พอมาดูรหัสชีวิตมานั่งดูให้แกสามชั่วโมงตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่ม แกเห็นอาตมานี่เป็นพี่ชายเลยนะพูดอะไรไปในเชื่อมาเลยอ่าตอนแกโดนจับคุกก็ดีไปขึ้นศาลอเมริกาอาตมาก็ไปร่วมด้วยแต่หลบๆอยู่หลังๆนะเพราะเดี๋ยวเหลืองๆเนี่ยอาตมากลับมาเมืองไทยไม่ได้ <laughs> ก็เลยเนี่ยได้บุญจากปู่เณรคำเชิญจากฮาวายไปเกาะใหญ่ก็ไปอาตมานึกว่าอเมริกานี่เท่ากับบ้านเรานะในความคิดอาตมาก็ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์อะไรเยอะ นั่งเครื่องจากฮาวายไปลง อ่า แอล เอ ก็เห็นแผนที่อาตมาฉีกแผนที่มาเลย แผนที่อเมริกามา รอบนี้มาอเมริกาจะวิ่งให้รอบเลยเอาไปมาเกาหัวเลยโอ้โหจากฮาวายไปนิวยอร์กสิบสองชั่วโมงจากมันไกลใหญ่นะดูนะห้าสิบกว่ารัฐนี่เท่ากับห้าสิบประเทศไปรอบนั้นได้มาประมาณสิบประเทศนะสิบรัฐ หลังจากเนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งอะไรไปเนี่ยป๊บโอ้ยังไม่ทั่วนะอ่าห้าสิบรัฐนี่ไปยังไม่ถึงสามสิบรัฐ ก็อาตมาอธิษฐานจิตเหมือนกันมีเนี่ยสิบเอ็ดนิ้วนะสาธุอยากสร้างโรงพยาบาลทั่วอเมริกาเหมือนกันแต่ยังไม่ทั่วในอเมริกานี่มันใหญ่มากๆบางคนว่าอเมริกาเนี่ยคุณไม่มีบัตรไม่มีใบไปทำงานไปสอนอาตมาก็หลับหูหลับตาไปสอนหมดนะเพราะอาตมาก็มีโรงเรียนที่ซานดิเอโกโรงเรียนอันดามัน อันดามันไปสอนอยู่สองรอบสองครั้งแล้วที่ แอล เอ ก็สอนที่นิวยอร์กที่ไหนสอนนักเรียนมากสุดกี่คน คนเดียว <laughs> เพราะเราจะตกใจว่าเป็นร้อยเลยนักเรียนมากสุดนี่คนเดียว น้อยสุดเท่าไหร่ ยี่สิบสี่คนมีรุ่นที่นิวอะไรนะซานดิเอโกที่ผ่านมายี่สิบจียี่จักสี่เฮาเขาเก็บค่าร้อยเรียนเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบ ต่อคนวันนั้นอาตมาสอนไปสองวันก็อิ่มมาเลย เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ เขาเขาเก็บมาได้แปดพัน ถวายอาตมาแค่สองพันอาตมาเพลียไปหมดเลย หักไปหกพันกันเนาะแหมโรง